เมื่อวันที่ 2 และ 3 กุมภาพันธ์ 2555 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา นางพลพิษศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุข และอสม.ในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองตาคลี ได้เดินทางออกไปติดตามเยี่ยมมารดาและเด็กหลังคลอดที่บ้าน โดยได้จัดทำกระเช้าชุดสาธิตไปเยี่ยม ภายในกระเช้าได้บรรจุสิ่งของที่ทารกแรกเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้ เช่น แป้งเด็ก ผ้าขนหนู สบู่ แชมพูสระผม ซึ่งการออกเยี่ยมในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของมารดาในการเลี้ยงดูเด็กอ่อนในบางส่วน และยังได้ออกดูแลพบปะพูดคุย และให้คำแนะนำแก่มารดาของเด็กในการดูแลเด็กอ่อน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของคณะผู้บริหารที่จะดูแลประชาชนในเขตเทศบาล ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเสียชีวิต ส่วนหลักเกณฑ์ของการออกเยี่ยมมารดาและทารกหลังคลอดในช่วง 1-6 สัปดาห์ และในครั้งนี้ได้ออกเยี่ยมที่ชุมชนตาคลีใหญ่จำนวน 5 ราย ชุมชนสีเทพจำนวน 4 ราย ชุมชนหัวเขาตาคลีจำนวน 12 ราย ชุมชนสารพีจำนวน 4 ราย รวม 25 ราย ซึ่งใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองตาคลี ประจำปีงบประมาณ 2555 เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัย แก่มารดาและเด็กทารกแรกเกิด ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และเป็นบุคลากรที่ดีในสังคมต่อไป